ได้ทั้งหมดเลยครับ สนใจคันไหนครับเลขทะเบียนอะไรนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ รถผู้บริหารเลขไมล์น้อยนะครับ กลุ่มรถผู้บริหารนะครับ พามาดูพามาชมพามาเลือกครับเลือกได้เลยครับ ได้ปีไหนรุ่นไหนยังไงนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ เผื่อลงคลิปใหม่เราจะได้เห็นก่อนนะครับ เดินลัดครับไป ปี2018 2019ครับหน้านี้19 18ครับมีมากมายหลายคันเลยมีหลายคันหลายร้อยคันนะครับ ท่านใดต้องการรถเอาไปใช้นะไปวิ่งงานรับผู้โดยสารนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ Corolla Altis 1.8e 1.8e ทั้งนั้นเลยครับ รถ AIS นะครับ ที่นี่มีอยู่หลายสิบคันเหมือนกันนะครับ ที่โกดังก็มีที่นี่ก็มีนะครับ1 2 3 4 5โอ้มีประมาณเกือบ20 คันครับเอาไปทำเป็นฟู้ดทรัคนะครับ ไปขายของนะครับ ไปทำอะไรได้หลายอย่างแล้วแต่ใครจะมีไอเดียนะครับ ขายกับข้าวครับทอดหมูทอดไก่ ขายไอติมขายน้ำปั่นนะครับ ร้านตัดผม รับล้างแอร์อะไรเงี้ยครับ ทำได้นะครับรถมันไปได้รถมันมีอุปกรณ์มีช่อง สามารถเก็บได้มีระบบไฟให้ มีตู้ลำโพงมีจอทีวีนะครับ เอาไปต่อยอดไปทำอะไรได้หลายอย่าง สำหรับคนมีไอเดียนะครับ ไปแล้วครับอยากกลับแล้วครับร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว เผื่อมีใครสนใจนะครับ รุ่นไหน วีโว่ แคปสี่ประตู ขับ2ขับ4เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะ สอบถามกันเข้ามาครับ คัมรี่ก็มี อันติดก็มี วันนี้ไม่เจอแอคคอร์ดนะ กลับแล้วครับ รถเยอะรู้ว่ารถเยอะ แต่ว่า ร้อนเกินสู้ไม่ไหว ท่านใดหาอยู่สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดไปด้วยนะครับ เราจะลงคลิปใหม่จะได้เห็นก่อนท่านอื่นนะครับ ถ้าสนใจรถคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับแอดไลน์ครับเพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของไฟแนนซ์ปรึกษากันก่อนได้นะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนยังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้ครับ ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยลองดูก่อนครับ อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะครับ บางท่านเคย ซื้อบ้างไม่เคยมีประวัติเคยอะไรเงี้ยสอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ กลับแล้วครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวมาเบิกรถนะครับ 2.8 4x4 ออโต้นะครับ เดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่ง โอเคครับไปแล้วครับขอบพระคุณมากครับที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ